สังวรมาเป็นประธาน ประธานนี่แปลว่าหลัก แปลว่า
เป้าหมาย
เป้าหมายทั้งหมดใช่ไหมทำไมถึงสังวร ที่มาได้กล่าวบ่อยๆว่าระวัง ใช่ไหม ระวังอย่าเผลอ สังวรคอยตั้งสติเอาไว้คือสติเป็นประธานนะใช่ไหม สังวรคือตัวสติ ตัวสติต้องมาเป็นประธานอันดับแรก ทีนี้ไอ้ตัวตั้งเฝ้าระวังเนี่ย ไอ้ตัวเฝ้าระวังเป็นสังวรประธาน แต่ทำไมทั้งที่เราเฝ้าระวังอยู่มันก็ยังเผลอจนได้ เพราะอะไร
สติไม่พอ
เพราะกำลังของสติไม่พอ กำลังสติทำไมไม่พอ เพราะมันเนื่องด้วยรูปอยู่ สติในรูปนามเนี่ยนะ มันเนื่อง แต่รูปนั้นเป็น ไปตามกฎของอะไร
ไตรลักษณ์
ไตรลักษณ์ เพราะนั้นสติที่มันยังเป็นประธานไม่ได้ เพราะสตินั้นยังเป็นไปในอำนาจของไตรลักษณ์อยู่ อนิจจังทุกข์ มันก็เกิดการเผลอดิ มันเปลี่ยนแปลง ใช่ไหม แล้วมันก็เสื่อม แล้วมันก็ ดับไป ทีนี้เราจะทำไงให้มันเป็นประธานให้ได้ วิธีการก็คือ เมื่อเรารู้ว่าเราเผลอ เราห้ามการเผลอไม่ได้ เพราะสตินั้นมันเนื่องด้วยรูป แล้วเมื่อเผลอแล้วต้องใช้กฎอันที่สอง คืออะไร
อาหาร
อาหาร
ประหารไอ้ความเผลอนั้นทันที นะ ประหารและประธาน เอาไอ้ตัวตั้งใจที่ประหาร ประหารคือการละใช่ไหม การละ ทีนี้จะละจากการเผลอเนี่ยทำยังไง จะละจากการความง่วงเนี่ยทำไง
อาหาร
ก็ต้องปลุกให้ตื่น นะ ปลุกให้ตื่นขึ้นมา แต่ถ้าหากว่ากำลังของสติ กำลังของสติไม่พอ มันก็ไม่ปลุกไม่ได้แล้ววันนี้ฉันก็ง่วงฉันไปเรื่อยๆ <laughs> หลายขณะแล้วก็ยังไม่ได้สติเลย ใช่ไหม อันนี้ไม่เกิดประหารแล้วใช่ไหม ไม่เกิดประหารแล้ว แต่ถ้าหากว่าสติที่เราฝึกเนี่ยมันมีกำลัง มันก็รู้ไวขึ้น มันก็ละก็คือปลุกให้ตื่นจะโดยวิธีใดก็ตาม ที่โยมพยายามมาแล้วนั่นแหละ อัน <coughs> นั้นเรียกว่าประหารประทาน นะ แต่ว่าสติที่จะมีกำลังมาทัน ประหารเนี่ย สิ่งตัวนั้นจะต้องถูกบ่มเพาะใช่ไหม คือภาวนาประทาน ภาวนาทำให้มันงอกงาม ทำให้มันเจริญ ทำให้ บ่มให้มัน มีความงอกงามขึ้นมา ภาวนาแปลว่าทำให้มันเจริญ ทำให้งอกงามใช่ไหม ก็ตัวรู้สึกตัวเนี่ย จะทำไงให้บ่มเพาะ ดังนั้นมาถึงเน้นเสมอว่า เมื่อเรามานั่งปฏิบัติเนี่ย เราตั้งใจ ขณะเราตั้งใจเนี่ยมันก็ยังสู้มันไม่ค่อยได้ใช่ไหม แต่เวลาเราไม่ปฏิบัติ ไม่ตั้งใจเนี่ยจะขนาดไหน ไหลตามมันเลยว่างั้นนะ ทีนี้ก็ต้องใช้ความพยายามนะ คือภาวนา จะหยิบแก้วก็ให้ภาวนาก่อนนะ ใจเคลื่อนไหวไปเอาให้ภาวนาก่อนแต่ไม่ถึงภาวนาว่าหยิบหนอนะฮะยกหนอ อันนี้มันก็ภาวนามากไปอีกแล้วนะ มันไม่เป็นธรรมชาติ แต่เมื่อเอาละเมื่อเราภาวนาได้ที่ได้ทางรู้สึกตัวชัดเจนแล้ว อันที่สี่ต้องตามมาคืออะไร
อนุรักษ์
อนุรักษ์
ตามรักษากำลังของมันไว้ ส่วนใหญ่ตัวสุดท้ายเนี่ย
เนี่ย เลี้ยงยากนะ
ยาก มันรักษาไม่ค่อยได้เพราะ ตัวสติตัวนั้นมันยังเกี่ยวข้องด้วย รูปนามอยู่ จึงตามรักษายาก ต่อเมื่อเราเปลี่ยนรูปนามให้เป็นปรมัตถ์ตัวอนุรักขณปธานมันกลายเป็น automatic มันจะรู้ของมันเองมันจะ pop up ของมันเองมันจะมาของมันเองแต่ในขณะไหนที่มันหายไปโดยนึกไม่ได้ให้รู้ว่าสตินั้นยังเป็นไปในรูปในนามอยู่ ถ้ายิ่งระลึกได้เร็วขึ้นเร็วขึ้นเร็วสติในรูปนามนั้นเริ่มแปลงสติที่จะเป็นปรมัตถ์แล้ว เห็นไหมเห็นเส้นทางมันไหม นี่
ครับเดี๋ยวครับอันนี้คือสัมมาสติ
สัมมาสติ
เมื่อมันเป็นอัตโนมัติเมื่อไหร่มันจึงเป็นสัมมาสติ
สัมมาสติบอกแล้วมันถึงมี3ขั้นไงสัมมาสติในขั้น
ที่
รูปนาม
คือนี่ที่เขาเรียกกันว่าธีระสัญญาธีระเป็นธีระเลยครับ
ก็อันนั้นคือ definition ของเขาละไอ้ทีละสัญญานี่นะว่า
ไม่ใช่ก็เพราะว่าเป็นสัมมาสติ
ใช่เป็นสัมมาสติ นั้นเราจะเห็นได้ว่าถ้าเราเข้าใจมันชัดๆถึงแม้จะเป็นนามธรรมนะมัน abstract ขนาดไหนแล้วก็ดูมันออกนะ นั่นหมายความว่าเราจะต้องมีธรรมจักษุ คือหมายความเห็นสภาวะต่างๆได้ชัดแล้วมันก็จะ ตามเห็นเพราะฉะนั้นหน้าที่ของเรา สัมมาประธานสี่อินทรีย์ห้าพละห้าอิทธิบาทหายไปไหนมีอิทธิบาทไหมใน โพธิมีอิทธิบาทไหม
มีครับ
ใช่ไหมมันอยู่ตรงไหนอ่ะ
แล้วก็
สติปัฏฐานสี่สัมมา
ประธานสี่ที่
ประธานสี่อิทธิบาทสี่
สัมมาประธานสี่
ที่บาทสี่
ต้องมีอิทธิบาทก่อนที่จะถึงอินทรีย์ห้าพละห้าใช่ไหม
ต้องมีที่บาทด้วย ใช่ใช่
นั่นหมายความว่าสัมมาประธานจะมีกำลัง ที่จะเชื่อมต่อไปสู่อินทรีย์ห้าต้องมีอิทธิบาท
ที่บาท
ต้องมีความ
มีฉันทะ
ขยันหมั่นเพียรกระตือรือร้นใช่ไหมกระตือรือร้นตั้งใจ แล้วก็
วิริยะ
อิทธิบาทสี่มีอะไรบ้าง
ฉันทะวิริยะจิตตวิมังสา
ฉันทะวิริยะจิตตะเนี่ยเราไม่สงสัยนะแต่วิมังสาเนี่ยชักสงสัยมันเป็นยังไงมันเกี่ยวข้องด้วยฉันทะยังไง วิมังสาแปลว่าอะไรคุณหมอจำนง
คอยหมั่นตรวจสอบ
ใคร่ครวญ
ใคร่ครวญสิ่งที่ทำอยู่
คุณหมอเดียน
ก็คือพิจารณา
วิมังสา
วิมังสานี่ก็เป็น
พิจารณา
คือจะว่าเป็นปัญญานั่นแหละครับมันตรวจสอบไปตลอดเวลาคอยตรวจสอบครับ
ตรวจสอบนะ ตั้งข้อสงสัยไว้ก่อน วิมังสาเนี่ย ทำไมศัพท์มันแปลกๆไม่เคยคุ้นนะฉันทะวิริยะจิตตะแต่ว่าวิมังสาคำว่ามังสะแปลว่าอะไร
เนื้อ
แปลว่าเนื้อ <laughs> ใช่ไหม ต้องเจาะกันตรงนั้นก่อน
มังสา
แล้ววิแปลว่าอะไร
เอาเนื้ออย่างวิเศษอ่ะ
อ่า
เนื้ออย่างวิเศษ
เนื้ออย่างเอาเนื้อหามาจากพี่ล้วนๆเลยเอาเนื้อล้วนๆเลยนะไม่มีอะไรปลอมปนเลยนะ วิมังสา สาระที่เป็นเนื้ออย่างวิเศษของไอ้ตัวสามตัวนี้คืออะไรก็คือปัญญา
อืม
วิมังสาก็คือตัวปัญญานั่นเองนะ ดังนั้นตรงนี้บางทีเราเรียนรู้ปริยัติมันดีตรงนี้คือเอารากเอารูทของตัวนั้นมาซึ่งเป็นภาษาอินเดียใช่ไหมพอเราเข้าใจอ๋อวิมังสาคือตัวปัญญานั่นเอง และตัวอุเบกขาก็คือตัวปัญญานั่นเองแต่ว่ามันต้องผ่านขบวนการมาตามลำดับ ถ้ามันไม่ผ่านขบวนการมามันไม่ใช่สัมมาปัญญาตัววิมังสาก็เป็นสัมมาปัญญาตัวอุเบกขาก็เป็นสัมมาปัญญาเพราะมันผ่านขบวนการ กว่าจะมาถึงวิมังสาฉันทะวิริยะจิตตะใช่ไหมกว่าจะไปถึงอุเบกขาก็เริ่มต้นด้วยสติธรรมวิริยะเป็นต้นไป อันนี้เราจะต้องเอาตัว สัมมาประธานและตัว อิทธิบาทเนี่ย มารวมกันแล้วมันถึงจะ
มันจะเป็นอินทรีย์
ศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญาของเรามันถึงจะมีพลัง แต่ถ้าสมมุติว่าเราไม่คำนึงถึงไอ้สองตัวนี่นะ อย่าไปหวังเลยว่าไอ้ศรัทธามันจะกลายมาเป็นพละให้ได้ ไม่ได้นะเหมือนกับเราอาจจะเป็นผู้ใหญ่ขึ้นแล้วก็ต้องขยันกินข้าวทุกวันนะใช่ไหมขยันออกกำลังกายรักษาสุขภาพดีไอ้วันหนึ่งไอ้เด็กมันก็กลายเป็นผู้ใหญ่ ฉันใดก็ดีตัวศรัทธามันจะกลายมาเป็นพละได้ก็ต้องมาสังเกตศึกษาเรื่องสัมมาประธานกับตัวอิทธิบาทเนี่ยให้ชัดเจนเสมอ แต่ว่าเราไม่มีความแยบคายขนาดนั้น พอนั่งปั๊บฉันก็จะนั่งให้มันได้อารมณ์นั่งให้มันสบายสักพักหนึ่งไม่เจอแล้วทีนี้ความง่วงมันเข้าความเบื่อมันเข้าความขี้เกียจมันเข้าความฟุ้งซ่านมันเข้านึกไม่ออกว่ามันจะเอาสัมมาปัญญามาเกิดตรงไหน เพราะสัมมาประธานมันไม่เกิดแต่สัมมาปัญญามันจะเกิดตรงไหนนะ ซึ่งเอามาใคร่ครวญมากนะเรื่องนี้นะไม่ใช่จู่ๆจะมาทำกันให้เป็นนะเอ๊ะทำไมเราก็เรียนมาเยอะเขาปฏิบัติมาเยอะทำไมมันเป็นอย่างนี้อยู่ล่ะ ไล่ไปไล่มาไล่ไปไล่มาอ๋อ มันจุดนี้เอง มันก็เริ่มมีการแก้ไขนะ เมื่อมีการแก้ไขมันค่อยดีขึ้นนะค่อยดีขึ้น เมื่อดีขึ้นเราก็รู้จักจุดที่ว่าอะไรมันเป็นมาอย่างไร พอจับจุดได้มันพรวดเดียวทะลุเลยแหละ นะ เรื่องอาสวะก็ไม่ใช่เรื่องยากละ พอตัวรู้ปรมัตถ์ปั๊บเนี่ยเราจะไปเข้าสู่ตัว อาสวักขยญาณเลย รู้จักวิธีกำจัดอาสวะว่าอาสวะมันพัฒนามาจากอะไรบ้างตั้งแต่ความ สุขเวทนาทุกขเวทนาพวกนั้นหัวขบวนใช่ไหมเพราะนั้นทุกครั้งเมื่อเกิดสุขเวทนาทุกขเวทนาเราตั้งใจที่จะรู้เลย เพราะอะไรไอ้ตัวเนี้ยถ้าไม่รู้ชัดสามตัวนี้มันทะลุไปถึงนู่นเลยเรื่องอาสวะตั้งแต่ปากบ่อถึงก้นบ่อเลยทีเดียวนะมันตกลงไปอ่ะ เหมือนหินน่ะเราหย่อนหินที่ปากบ่อใช่จ๋อมเดียวนะก้นบ่อเลย ไม่ทันมันอ่ะ ใช่ไหม แต่ถ้าสมมุติว่าเรามีสติ สัมปชัญญะอยู่เสมอ พอหย่อน เขาเรียกอะไรกระป๋องที่จะตักน้ำมันนะ ลงไปมันไม่ได้เจาะนะค่อยๆค่อยๆค่อยๆลงไปเสร็จแล้วก็ไปตักน้ำขึ้นมามันได้กินน้ำ ในเมื่อเรามีสติรู้ลำดับของจิตที่จะลงไปสู่ก้นบึงของจิตเนี่ย มันลงไปแล้วมันก็ไปเอาสาระเขาเรียกว่า ตัวอมตะธรรม กินแล้วไม่ตายน้ำอมฤตนะ ได้น้ำอมฤตขึ้นมาคือเราไม่ทุกข์นั่นเองนะรู้ไม่ทุกข์ ดังนั้นตัวนี้เราอย่าปล่อย <coughs> เวทนาเกิดขึ้นเหมือนหินตกบ่อ แต่เราต้องไปรู้เวทนาเหมือนเราหย่อนกระป๋องไปตักน้ำแล้วจะได้กินน้ำใช่ไหม พอมาเข้าใจจุดนี้การปฏิบัติธรรมมันก็เลยสนุกเพราะเรามีตาเล่นเยอะเลยทีเนี้ย เมื่อก่อนไม่มีตาเล่นใช่ไหมหลวงพ่อเขียนใช้คำว่าตาเต้นคุณพี่ก็ออกไหมสมัยที่เราเป็นเด็กให้เราแต่ว่าพวกโยมอาจจะเป็นเด็กในเมืองอาจจะไม่คุ้นนะ
มี
ใช่ไหมเขาเรียกอะไรนะ ทางเหนือเขาเล่นไอ
เหนือไม่ใช่ ตา
เล่นตาแหย่งอ่ะเราโยนไอ้ลูกนี้ป๊อปแล้วก็วิ่งกระโดดข้ามใช่ไหมถ้าคนไหนกระโดดข้ามไม่ได้ถ้าเกิดไอ้ตัวเล็กๆเขาขี่ตากว้างๆเลยนะไอ้เราก็พลาดเลยไหมก้าวไม่ข้ามไม่ได้
เป็นกะลาตา ข้ามไม่ไหว
<laughs> แล้วก็โยนลูกนี้ไป พอหลายตาเข้าหลายตาสักข้ามไม่ไหวแล้วเนี่ยแต่ก็มีตาแย่งตาแยกออกไปครับ ชั้นใดก็ดีคำว่าตาเต้นของจิตก็หมายความว่าเมื่อจิตของเราได้เห็นสภาวะภายในว่าจิตของเรามันไปอย่างไร เราไปสู่จุดนี้เราจะหลีกยังไงไปสู่จุดนี้เราจะก้าวได้ยังไงมันก็จะมีตาเต้นเยอะขึ้นหลวงพ่อคำเขียน ชอบใช้คำนี้มากเลย ถ้าเราปฏิบัติธรรมเข้าใจเรามีตาเต้นเยอะขึ้นคือมีทางออกเยอะขึ้นน่ะไม่ใช่มันไปถูกล็อกเข้าไปสู่ที่นั่นอย่างเดียวเวลาจะง่วงก็ถูกล็อกไปสู่แต่ง่วงอย่างเดียว ความจริงมีตาเต้นตั้งเยอะเยอะๆที่จะเต้นออกจากมันแต่เราไม่เต้นเพราะเราจิตของเราถูกล็อกไปอยู่แค่นั้น มันไม่ผ่านนะทีเนี้ยเพราะฉะนั้นอย่างโยมพยายามที่จะออกจากความง่วงเต้นทำอย่างนั้นก็ออกนั่นเขาเรียกว่าเต้นถูกทางนะ ออกได้แต่ถ้าไม่มีตาเต้นก็ถูกมันบีบคอ งอกๆอยู่อย่างนั้น <laughs> ซึ่งเป็นเรื่องที่ต้องศึกษานะ แล้วก็ทุกวันนะเราเพียรที่จะวิเคราะห์วิจัยกันเรื่องนี้แต่พอไปสู่ภาคปฏิบัติจริงๆทำไมมันคนละเรื่องเลยนะเอ๊ะตอนฟังในฉันเข้าใจดีนะอะไรเป็นอะไร แต่ในภาคปฏิบัติทำไมมันไม่ work อ่ะ ใช่ไหม
ลืม
ได้ตั้งข้อสงสัยนะเพราะอะไร
มันไปนันทิไง มันไปหลงเพลิน
นันทินะ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้คงไม่ง่ายนักนะเพราะงั้นคนไหนฟังพระพุทธเจ้าก็ไม่ใช่จะบรรลุธรรมทีเดียวนะ บางทีก็ เราต้องศึกษา เพิ่มเติมไปเรื่อยๆอย่างพระอานนท์ท่านฟังมาเท่าไหร่ใช่ไหม <laughs> นึกถึงตรงนั้นก็แล้วกัน
หลวงพ่อฮะ
นะ
จะถามคำถาม ได้ใช่ไหมฮะ
ได้ได้
ทีนี้ถ้าเผื่อพวกปุถุชนธรรมดาที่ยังไม่บรรลุขนาดโสดาบัน เพราะหนาใช่ไหมฮะทีนี้ทุกคนก็มีสักกายทิฏฐิมีอะไรพวกนั้นครบ ถูกหรือเปล่าคะ แต่ว่าจำนวนน้อยจำนวนมากนี่ขึ้นอยู่กับอะไรนะ
จำนวนน้อยจำนวนมากขึ้นอยู่กับสมมุติทางสังคม ในสังคมบ้านเราเป็นสังคมพุทธใช่ไหม เราสมมุติว่าจะต้องมีศีลห้านะ ใช่ไหมแล้วก็จะต้องมีเมตตามีพรหมวิหารต่อกัน แต่ถ้าไปสังคมคริสต์สังคมอิสลามเขาก็จะสอนอีกแบบหนึ่ง ขึ้นอยู่กับว่า สมมุติในสังคมนั้นๆจะเอื้อต่อการลดมานะทิฏฐิไหม ถ้าสมมติว่าต้องมีเมตตาต่อกันนะมันลดเลยใช่ไหมพยายามที่จะถึงแม้ว่ามันไม่ลดถึง ขั้นระดับรากฐาน ถึงตัดได้บ้างถ้าหากสักกายทิฏฐิมันเจริญก็คือ ประเทศบางประเทศมันมีความขัดแย้งฆ่าฟันรันแทงรบกันอยู่ไม่หยุดใช่ไหมนั่นหมายว่าสักกายทิฏฐิมันเติบโตเรื่อยๆแต่ประเทศบางประเทศเนี่ยเขาก็ไม่ได้บรรลุเรื่องวิปัสสนาอะไรอย่างแต่ถ้าเขาอยู่กันได้อย่างสงบสุขใช่ไหมเพราะว่า ปัจจัยแวดล้อมที่จะลดตัวสักกายทิฏฐิมันมีอยู่ การเอื้อทางศีลธรรมมันมีอยู่ ในสังคมพุทธของเราเนี่ยจะลบราฆ่าฟันขนาดไหนก็ประเทศชาติก็ไม่ถึงกับแตกสลายใช่ไหมมันก็พออยู่กันได้เพราะเรามีตัวธรรมเนียมแบบวัฒนธรรมแบบศีลธรรมแบบพุทธเนี่ยเอื้ออยู่ ดังนั้นจุดนี้คือสมมุติทางสังคม ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่ตัวศาสนาโดยตรงอาจจะเป็นประเพณีวัฒนธรรมขนบธรรมเนียมประเพณีที่มันเอื้อที่ไปควบคุมได้ระดับหนึ่งทำให้สักกายทิฏฐิตรงนี้มันไม่รุนแรงถึงกับต้องทำลายล้างกัน อย่างบางประเทศเขาทำกันใช่ไหมดังนั้นตัวสมมุติทางสังคมอย่างในกลุ่มเราเนี่ยถ้าเรามีทางสมมุติทางสังคมที่ดีใช่ไหมพวกเราก็จะรักสามัคคีกันแล้วก็ความรักความสามัคคีนำไปสู่การสร้างสรรค์อะไรใหม่ๆเพราะรวมหลอมรวมสติปัญญาเข้าด้วยกันแต่ละท่านก็มีสติปัญญามีประสบการณ์ชีวิตมาสูงใช่ไหมเราจะมาพอใจความสุขของตัวเองไม่ได้ไอ้คนที่ไม่รู้ไม่มีโอกาสอย่างเราอย่างมากมายแต่ถ้าเราหลอมรวมสติปัญญาเข้าด้วยกันเนี่ยสร้างงานอะไรบางอย่างเพื่อเอื้อต่อผู้อื่น ไอ้ตัวสัมมาทิฏฐิของเราก็จะมีพลัง ในการช่วยเหลือโลกและสังคมใช่ไหม แต่ถ้าหากว่าสัมมาทิฏฐิของเราไม่มีพลังก็เอาตัวใครตัวมันรอดก็แล้วกันเนี่ยนั้นเราก็จะนึกถึงอย่างนี้นะว่าฉันยังช่วยคนอื่นไม่ได้ฉันเองก็ยังไม่รอดเนี่ยนั่นแสดงว่าสัมมาทิฏฐิของเรายังไม่มีพลัง นะ ดังนั้นในจุดนี้เข้าใจนะ
ค่ะ
อ้าวใครข้อสงสัยอะไรบ้างตามที่วิเคราะห์กันมาช่วงเช้านี้
ผมขอบคุณอาจารย์มากครับอาจารย์อธิบายโพธิปัจจยธรรมได้อย่าง
ดีมาก
แจ่มแจ้งไม่ใช่ฮะ
Practical
practical
อ๋อ practical
ทำให้เข้าใจดีแล้วทำให้ผมนึกอีกอย่างฮะที่ผมเคยพูดกับอาจารย์เรื่องภาษาเนี่ยฮะ อย่างผมจะแปลว่าสังวรประทานระวัดระวังไม่ทำความชั่วอะไรเงี้ยแต่บางคนก็บอกว่าไม่ทำความชั่ว
จริงๆไม่ใช่
แล้วก็แปลไปแปลมาเนี่ยมันชักเละฮะ แล้วก็ถ้าไม่ยึดภาษาบาลีไว้เนี่ย
อืมต้องยึดต้องยึด
ผมว่าศาสนาจะพัง
อืมไม่ได้ต้องยึด
เพราะว่ามันก็แปลผิดกันไปเรื่อยๆเพี้ยนไปทีละน้อยทีละน้อยทีละน้อยฮะ หนักเข้าก็เหมือนพวกมหายานอาจาริยวาทนะ ก็ อาจาริยวาทเดี๋ยวนี้ก็ต้องยอมรับว่าพระไตรปิฎกเนี่ยสมบูรณ์ที่สุด ของภาษาของเถรวาทนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็ มีความ สงสัยไม่พอใจนิดหน่อยที่ว่า พระบางองค์ นะผมไม่ว่าทุกองค์นะฮะ
โอ้ยให้มันไกลไปงั้นเนี่ยเราพูดถึงรูปเรื่องนามนะตอนนี้
ครับ
ออกไปไกลมันจะ
ไม่ยอมเรียนภาษาบาลีฮะ
เรากำลังวิจัยนะไม่ใช่วิจารณ์นะตอนนี้นะวิจัย
ครับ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 
ต้องอย่าหนีหลัก
เข้าใจครับ
ต้องหนีหลัก คือเรื่องนี้ถ้า เราไม่ เห็นนะ จะพูดกันยังไงให้ถูกยังไงมันก็ไม่ถูก ถูกถูกผิดผิดถ้าไม่เห็นนะแล้วเราหลับตาคุยกันยังไง
อ่า
เหมือนกับอะไรนะตาบอดคำช้างใช่ไหมแต่ตัวอย่างเถียงกันว่าไอ้ตรงนี้ช้างนี่มันเหมือนไม้กวาดนะช้างนี่มันเหมือนเสานะช้างมันต้องเพดานนะช้างมันเหมือนเอาไปเอามาพอมีคนตาดีมาบอกมันไม่อย่างที่คุณว่าสักอย่างเลยนะทั้งที่ไปจับตัวถูกแล้วนะ
ใช่
พุทธธรรมก็เหมือนกัน ถึงแม้ว่าเราเข้าปฏิบัติถูกตัวแล้วก็ตามแต่
เห็น
เรายังไม่ได้ดวงตาเห็นธรรมเพราะนั้นพระพุทธเจ้าจึงสรรเสริญธรรมจักษุไง เมื่อ ได้ดวงตาเห็นธรรมแล้วถึงจะเข้าสู่กระแสของท่าน ทีนี้ไอ้คำว่าดวงตาเห็นธรรมเราก็วิจัยกันมาเยอะใช่ไหมหมายถึงอย่างไรก็จะเข้าใจดวงตาเห็นธรรมก็เห็นกายกับใจให้ถูกก่อน เมื่อก่อนเราเห็นว่ากายกับใจมันเป็นเรา ใช่ไหมแต่พอมาวิปัสสนาเข้าจริงๆแล้วเอากายกับใจนี่มันไม่ใช่เรามันเป็นอะไร
รูปกับนาม
รูปกับนาม
รูปนามรูปนามก็ตกอยู่ในห้องของ
ไตรลักษณ์
ไตรลักษณ์แน่เห็นไหมอันนี้ได้ดวงตาเห็นธรรมแล้วแต่ว่าได้ดวงตาเห็นธรรมนั้นต้องเห็นแบบรู้จริงและรู้แจ้งนะไม่ใช่รู้จำและรู้จัก รู้ว่านี่เป็นไตรลักษณ์แต่พอไปกระทบเข้าหน่อยหน้าเบี้ยวเลยอันนี้ได้มันไม่ถูกแล้วไม่ใช่ไตรลักษณ์เป็นไตรลึกไปหรือเปล่า มันเกินไปนะ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ละเอียดขอให้เปิดดวงตาให้ได้ แล้วก็ได้ในแง่ของรู้แจ้งรู้จริงนะไม่ใช่ได้ในแง่รู้จำรู้จักนะตามความรู้ของหลวงพ่อเทียนคุณก็รู้คุณก็พูดได้ทุกอย่างแต่เวลาคุณถูกกระทบแล้วคุณก็เบี้ยวทุกทีแหละ มันก็เลยจะเป็นรู้จำรู้จักไปนะ ดังนั้นเรื่องนี้สำคัญเพราะว่าลึกๆแล้วมามองว่าผู้ที่ทำให้ศาสนาและทำให้ศาสนาเจริญและศาสนาเสื่อม ที่หลวงพ่อเทียนว่ามีแค่สองคนใช่ไหม แต่ท่านบอกจริงๆมีแค่สี่นะ
สี่สี่ใช่
บางคนรู้ แล้วไม่สอน บางคนไม่รู้เราไปสอน
เอาไปสอบ
บางคนไม่รู้เราก็ไม่สอนบางคนทั้งรู้ทั้งสอนด้วยบอก ศาสนาจะเสื่อมอยู่ในคนสี่คนนี่ว่านะ อยู่คนสี่คนนี่ คนสี่คนจะเป็นใครก็ได้จะเป็นพระก็ได้เป็นสังฆราชก็ได้ใช่ไหมอย่าว่าเป็นโยมเลยใช่ไหม ดังนั้นอันนี้ท่านให้จำกัดความไว้ชัดเจนมากเลย เราก็ต้องพยายามว่าเอ๊ะเรารู้เอ๊ะฉันยังไม่รู้หมดถ้าสอนไม่ใช่คุณรู้แค่ไหนสอนแค่นั้น คุณรู้ป.4 ก็สอนป.4 ได้1ถึงป.4 ไม่ผิดโอ้ถ้าฉันยังไม่รู้ทำทั้งหมดนะฉันไปสอนไม่ได้อันนี้ไม่ถูก โยมเดินทางไปถึงไหนโยมก็แนะนำเขาได้ถึงนั้นใช่ไหม
โยมก็กลัวจะผิดเดี๋ยวจะแนะนำเขาผิด
อ๋อ ไม่ถ้าหากว่าเราไปสอนเกินเลยกว่าที่เรา
เรารู้
รู้นี่มันผิดอ่ะอย่างสมมติว่าโยมเดินทางจากนี่ไปหาบ้านนี่นะถ้าใครมาถามโยมโยมแนะนำเขาถูกไหม
รู้
เพราะว่า
เพราะเราไปแล้ว
เราไปแล้ว นะแต่ว่าเป้าหมายอาจจะไม่อยู่แค่บ้านนะฉันจะไปวัดไทยอย่างเงี้ย จากบ้านไปวัดไทยนี่ฉันยังไม่เคยไปนะ เราก็ไม่กล้าพูดใช่ไหมถึงพูดไปมันก็ผิดแต่พระส่วนใหญ่ทำอย่างนั้น ทั้งๆตัวเองไม่เคยไปแต่แนะนำไปคุ้งเป็นแพเลยนะทีนี้ไอ้คนถูกแนะนำให้ไปมันจะไปถูกไหมนะ มันก็หลงทางกันนะ อันนี้คือ
พอรู้ทางโน้น
ปัญหาของยุคสมัยนะ ดังนั้นพวกเราทั้งหลายเนี่ยเรารู้แค่ไหนเราสอนได้แค่นั้นรู้เรื่องสร้างจังหวะก็สอนเรื่องสร้างจังหวะไปใช่ไหม เรื่องรูปนามก็สอนเรื่องรูปนามไป ไม่ต้องรอว่าโอ้ท่านหลวงพ่อมาก่อนนะหลวงพ่อไม่มาฉันบอกไม่ได้
อืม
ฉันก็ไม่รู้ว่ามันถูกมันผิดนะแสดงว่าเราก็ยังไม่ได้ไปเหมือนกันตรงนั้น ดังนั้นช่วงเช้านี้นะ ขอขมวดอีกทีหนึ่งว่าทั้งหมดทั้งปวงนี้ ต้องการจะบอกว่าเวทนาเป็นตัวแกน ที่เราจะต้องเข้าไปรู้ให้ชัดๆในแต่ละขณะ เมื่อเวทนาที่ประกอบด้วยสติปัญญา มันสามารถจะลื้อถอน ความยุ่งยากทั้งหมด ทั้งปวงของสมุทัยคือ ในปฏิสุบาทนะ เพราะถ้าหากว่าเราไม่เปลี่ยนหัวขบวนอวิชชาให้เป็นวิชาเนี่ยความยุ่งยากทั้งหลายทั้งปวงก็จะมีอยู่ นานตราบนานเท่านานแต่พอเรามาทำตัววิชาเกิดขึ้น ทีนี้วิชาที่ถูกต้องเป็นยังไง จำได้ไหมที่เราสวดใน ธรรมจักรอะ
อืมอืมอืม
วิชาที่ถูกต้องทำให้เกิดธรรมจักษุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชา ใช่ไหมอุทปาทิ
อาโลโก
อาโลโกอุทปาทิเพราะฉะนั้นตัววิชาที่ถูกต้องที่จะทำให้เกิดธรรมจักษุต้องประกอบด้วยญาณด้วยปัญญาด้วยแสงสว่าง ใช่ไหม ญาณเกิดอย่างไรอันนี้ก็ว่ากันมาเยอะแล้วนะ ญาณปัญญาแสงสว่างสามตัวนี้ก่อให้เกิดวิชาที่สมบูรณ์ แต่ถ้าหากว่าสามตัวนี้ยังไม่เข้มแข็ง วิชาก็ยังไม่สมบูรณ์ แต่วิชาจะเป็นสมบูรณ์ได้อย่างไรท่านบอกว่าอะไรเป็นอาหารของวิชา
วิชา
อะไรเป็นอาหารของวิชา
อ๋ออวิชชา
โยนิโสมนสิการ
อวิชชาเลย
ตัวโทสะ
ตัว อาหารของอวิชชาก็คือตรงกันข้ามคือ
อโยนิโส
อโยนิโสมนสิการ นะเราต้องให้อาหารตรงนั้นให้ถูกต้องเพราะฉะนั้นโยนิโสมนสิการก็พูดกันหลายครั้งว่าคุณจะไปหยิบอันนี้สักอันนึงเนี่ยถ้าคุณ วางมือไปปั๊บเนี่ยไม่มีโยนิโสแล้วใช่ไหมถ้าคุณไปอย่างรู้สึกตัว โยนิโสเกิดขึ้นอะไร มันง่ายแต่ทำยากใช่ไหม ง่ายแต่เพราะเราตามเข้ามาตลอดชีวิตตามความเคยชินนะเพราะนั้นเวลาไปมันก็จะไวมากเลย แต่บัดนี้เรามาสร้างนิสัยใหม่ไงสร้างนิสัยโยนิโสมนสิการ เราก็จะต้องทำให้มากพอๆกับไอ้ความเคยชินที่เราเคยผ่านมา ถ้าไม่มากขนาดนั้นมันก็แก้กันไม่ตกใช่ไหมแต่ว่าไม่ต้องอาศัยกาลเวลาขนาดนั้นนะโอ้นี่ฉันสั่งสมไอ้ความเคยชินมา50 ปีฉันจะต้องสั่งสมไอ้ตัวนี้อีก50 ปีไม่ใช่อย่างนั้น ถ้าอย่างนั้นไม่มีความหวังเลยนะ แม้ว่าในห้องเนี่ยมันไม่ได้เปิดไฟมา10 ปีนะมืดตลอดนะแต่พอมาเปิดไฟแค่วินาทีเดียวเป็นไงความมืดหายทันทีนะเพราะฉะนั้นตรงนี้สำคัญต้องหาแสงสว่างให้เจอถึงแม้เราจะชินมานานก็ตามแต่หาจุดสำคัญของความรู้สึกเดิมให้เจอมันก็สว่างวาบขึ้นมาทันที ความมืดหายทันทีความเคยชินทั้งหลายทั้งปวงหายทันทีใช่ไหมไม่ต้องอาศัยเวลาเท่าๆกันที่จะมาแก้อย่างนั้นฉันไม่เอาแน่ ไม่รู้50 ปีนี้ฉันตายซะก่อนแล้วกัน ดังนั้นเรามีหวังฮะมีหวังในการที่จะเปลี่ยนได้ด้วยการ ทำให้มันถูกจุด นะทำให้ถูกด้วยการเพราะว่า เมื่อโยนิโสมนสิการมันเป็นอาหารของวิชา เราต้องพยายามดูสิ ก็คือมีสติในทุก อิริยาบถทุกๆการกระทำนั่นแหละ นะเพราะฉะนั้นช่วงเช้าวันนี้นะ ก็ขอให้เป็นเรื่องที่เราทำความเข้าใจให้ชัดเจนและลงมือทำแล้วเราก็จะเกิดกำลังใจเกิดความเข้าใจ และทำมันอย่างถูกต้องขั้นตอนตรงไหนรู้สึกมันพลาดไปไม่ถูกต้องทิ้งไปก่อนแล้วมาเริ่มต้นใหม่ ประการสำคัญให้ตั้งต้นใหม่เสมอเผลอแล้วแล้วไปตั้งต้นใหม่ คิดแล้วแล้วไปตั้งต้นใหม่อย่าไป เอามาปุ๊บฉันไม่น่าคิดแบบนี้เลยนะซ้อนเข้าไปอีกนะสร้างอวิชชาซ้อนเข้าไปอีกทั้งที่มันผ่านไปแล้วทำไมเอามารีพีทเรามา คิดซ้ำมาไม่ต้องทิ้งไปเลยตั้งตัวใหม่ อย่างนี้มีโอกาสที่จะแจ้งได้ไวนะนั่นก็ขออนุโมทนาสาธุในความตั้งใจของพวกเราทั้งหลาย ที่ได้ร่วมกันศึกษาร่วมกันวิเคราะห์ร่วมกันทำความเข้าใจ เพื่อเราทั้งหลายจะได้ความ รู้หรือสัมมาปัญญาที่ถูกต้อง และจะเป็นแสงสว่างของโลกของสังคมต่อไปด้วยกันทุกคนทุกท่านเถิด
สาธุ
กราบพร้อมกัน